อืม หนาว หนาว เก้าโมงสี่สิบห้า หนาว พี่เจ้าหน้าที่ที่โรงเรียนบอกว่า รัฐบาลจะโทรมาเช็ค วิดีโอคอล ว่าอยู่ที่ห้องหรือเปล่า ประมาณสิบโมงของทุกวัน ก็เลยต้องตื่นแล้ว หนาว โอ้ย ลุกละล้างหน้าละเมื่อกี้เปิดฮีเตอร์มา ก็หายหนาวขึ้นหน่อย แต่มันก็ไม่ใช่ฮีเตอร์มันคือแอร์แต่ว่าเปิดสามสิบองศาเอา เรื่องอาบน้ำเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะ มันหนาว กินข้าวก่อน เดี๋ยวกินง่ายๆพอวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะจัดห้องละ ซื้ออันนี้มา อืม นี่ ขนมปังมันเขียนว่าแฮมกับไข่แฮมทามาโกะ ขนมปังเหมือนแบบ ขนมปังทอดอะขนมปังชุบเกล็ดขนมปัง กินแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวก็คงกินกาแฟเพิ่งเห็นว่าไม่มีแก้วกาแฟ ก็คือต้องกินกาแฟในแก้วนี้ คาดว่าอาจจะต้อง ทำเป็นแบบดริปเย็นไปก่อนกินกาแฟร้อนเดี๋ยวแก้วแตก ใหญ่ชิบหาย ยังไงก็อิ่ม อืม อร่อยอร่อย โอเคขอไปกินก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตอนจัดห้อง ถ้ามีมุมตั้งกล้องก็ตั้งให้ดูแล้วกันหน่อยถ้าไม่มีก็เข้าใจกันนะ ห้องก็ใหญ่เหมือนคฤหาสน์เลย โอเค ขอไปกินก่อน เอาละ เดี๋ยวจะจัดห้องแล้วแค่คิดก็เหนื่อยแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสาม เดี๋ยวลองดูว่า ใช้เวลากี่นาที อ่ะมาลุย พักแป๊บลืมไปว่า สั่ง Uber Eats ไว้ มาละ มาแล้ว Uber Eats พักแป๊บ สั่งซูชิโรมา นี่ น่ากินอยู่นะ หน้าตาประมาณนี้นี่ปลามันปลามันเกยกันปะเนี่ย วางไม่ได้ดูเลยลูกพี่ ญี่ปุ่นก็มีหญ้าปลอมนะ ออกก่อนแล้วกัน ก็เป็นร้านซูชิโรเนี่ยแหละ ที่เรารู้จักกันดี ซูชิสายพานที่มีที่ประเทศไทย ให้ดู ไซส์ปลาประมาณนี้ กลายเป็นแซลมอนเนี่ยเล็ก ที่ไทยเนี่ยแซลมอนจะใหญ่ ปลาอื่นจะเล็ก แต่นี่แซลมอนเล็ก ปลาอื่นใหญ่ อืม มันจะไม่มันเท่าไทยนะ ก็แต่อร่อยเว้ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อมันหวานสู้แบบเวลากินที่ไทยได้นะ แต่ว่ามันมันไม่เท่า อาจจะตอบโจทย์หลายๆคน หรือกูหิววะ ฮามาจิ ฮามาจิเนี่ยพักหลังๆเห็นที่ไทยเริ่มมีขายแบบค่อนข้างแพร่หลายแล้ว ตามบุฟเฟ่ก็เริ่มเอามาใส่แล้ว เมื่อก่อนรู้สึกมันกลายเป็นปลาแพงเมื่อก่อน แต่ประมาณ สามสี่ ปีหลังเนี่ยเห็นเยอะคนไทยเริ่มกินเป็นนะมันเป็นปลาเนื้อขาวอ่ะ ข้าวแตกนิดนึง สิ่งที่รู้สึกทุกครั้งเวลากินฮามาจิที่ญี่ปุ่นนะ ชัดเจนชัดเจนเลยนะ คือเนื้อมันแน่นกว่ากินที่ไทย ไม่รู้เป็นเพราะกระบวนการขนส่งหรืออะไรหรือเปล่าที่แบบกินที่ไทยมันจะยุ่ยกว่า แต่รสชาติเขาบอกว่าใกล้เคียงกัน ที่ไทยนี่ถือว่าทำได้ดีละ กินที่ญี่ปุ่นเนี่ยแน่นกว่าทุกครั้ง ขอรีบกินแล้วกัน ถ่ายแค่นี้ก่อน จริงๆมันอยากจัดห้อง แดดเริ่มเฟดแล้ว กลัวมืด ตามนี้ มา จัดห้องต่อ ไม่มีม่าน มันจ้าซะเหลือเกิน เสร็จแล้ว มา พาดูห้องจริงๆแล้ว เอาแบบอาจจะไม่ละเอียดมากนะ เผื่อมีโจรมา เข้าห้องมาก็ซ้ายมือก่อน จะเป็นตู้รองเท้า ซึ่งเราก็เก็บรองเท้าของเราเรียบร้อยแล้ว ทุกคู่อยู่ในนี้ ข้างบนก็จะเป็นแมส อุปกรณ์ที่คิดว่าต้องคว้าก่อนออกจากบ้าน ยกเว้นน้ำส้มนะ พอดีตู้เย็นมันเต็ม เนื่องจากว่าตู้เย็นเรา ตุนของกินสำหรับกักตัว นี่ซูชิที่กินเหลือ แต่เดี๋ยวกินต่อ ไข่ นี่กล้วยตากจากเล้าการบินไทยไม่ได้กินเลย ตะเกียบซูชิเขาแถมมา แก้วน้ำมีใบเดียวโคตรเศร้า จาน อันนี้ทางโรงเรียนเขาใจดีเขาซื้อมาเผื่อให้ก่อนเรามาถึง เราจะได้ไม่ต้องวุ่นวายหาซื้อ จานกระทะตะหลิว หม้อตะเกียบ วันนี้ต้องล้างแหละ เดี๋ยวพอพรุ่งนี้คงต้องใช้ ถ้าล้างเสร็จก็อาจจะต้องไว้ในนี้ เมื่อกี้ด้านซ้ายด้านขวาก็มีห้องเก็บของ ซึ่งเราก็เก็บไปเรียบร้อยแล้ว ไหนจะเป็นของจิปาถะที่ไม่ไม่รู้ว่ามีหมวดหมู่อะไรยังไง แต่ก็จะยัดไว้ก่อน ข้างล่างก็จะเป็นขยะที่ยังแยกไม่เป็น โอเค มา ห้องน้ำ ตามเนี้ย ห้องน้ำคงไม่ต้องรีวิวอะไรนะ ไม่มีที่ฉีดตูด แต่เราบ้านๆอยู่แล้ว โยงสายฝักบัวเอา กลับมาด้านซ้ายก็จะมี ไมโครเวฟ หม้อหุงข้าวนี่เขามีให้ เราซื้อกาต้มน้ำมาเอง ข้างล่างก็เป็นกาแฟอาหารแห้ง ต่างๆ ถุงขยะอันนี้เรามีเราวางไว้สองถุงเพราะคิดว่าใช้บ่อย จะเป็นถุงสำหรับ อันนี้เป็นพวกพลาสติกต่างๆ อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นขยะเผาได้ ขยะเผาได้จริงๆก็จะมีหลายแบบอะ กระดาษหรือเศษอาหารอะไรก็มัดใส่ถุงดีๆ แล้วก็ทิ้งในขยะเผาได้ ขวามือก็เป็น เครื่องซักผ้า มา มาในห้องแล้ว ไม่มีม่านเนี่ย จ้าชิบหาย นี่เตียง ฟูก วางบนเตียงแล้ว นี่ก็เป็นหน้าต่าง ไม่มีอะไร แขวนไฟฉายไว้อันนึงเผื่ออุบัติเหตุ ตัวนี้ก็มีปลั๊กอีก เราก็เลยวางพวก อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆก็จะอยู่นี่หมด นี่ก็โต๊ะที่ไว้กินข้าวทำทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้จะเรียกว่าตู้เสื้อผ้าก็ไม่ถูก เพราะมันมีอย่างอื่นด้วยเนี่ย หนังสืออยู่นี่ ระเบียงก็ นี่ไว้ตากผ้า นี่เป็นราวตากผ้า ชาวญี่ปุ่นนิดนึง นี่ แค่นี้แหละ ระเบียงไม่มีอะไร อืม จบระเบียง ขึ้นไปชั้นบนได้ มีบันได ฉุกเฉิน เล็กน้อย คอมเพรสเซอร์แอร์ ท่อแอร์ ท่อน้ำ ก็จะประมาณนี้ สำหรับการกักตัววันที่สอง วันที่สองที่กัก แต่เขานับว่าเป็นวันที่หนึ่งอย่างเป็นทางการ เพราะเมื่อวานเขาไม่นับวันเดินทาง เปิดโอกาสให้เราไปซื้อของ โอเค เดี๋ยวขอไป ล้างจงล้างจาน เคลียร์ทุกอย่างอีกทีนึง และคิดว่าอาจจะต้องเริ่มไล่ list สิ่งที่ต้องซื้อแหละ เช่นม่านเนี่ยต้องมีแน่ๆ ไม้แขวนเสื้อต้องมีแน่ๆ หมดกักตัวจะได้รีบไปจัดการยังใช้ชีวิตยาก แล้วนี้ตอนเย็นไม่หนาวมากแฮะ ตอนเช้าตื่นมาหนาวกว่า เดี๋ยวไม่รู้ว่าชินก็ไม่รู้ เหมือนจะไม่มีอะไรนะ อยู่ห้องทั้งวันแต่เหนื่อยเหมือนกันนะ จัดนู่นจัดนี่ทำนู่นทำนี่ แต่คิดว่าคืนนี้จะอ่านหนังสือด้วย ก็เลยดูก่อนแล้วกันว่าจะถ่ายอีกไหม โอเค ตามนี้ บายบาย หลับไปหนึ่งตื่น พร้อมความหิว และความหนาว มื้อเย็นวันนี้ มีเย็นที่ตุนไว้ กับอันนี้ ลูกชิ้นปลา อ่านออกแค่คำว่าเนกิ ที่น่าจะแปลว่าต้นหอม ต้มน้ำร้อนแล้วลวกเอา มีเย็น แล้วก็ลูกชิ้นปลา สรุปมันคือลูกชิ้นปลาที่ใส่หอมใหญ่นะ ไม่ใช่ต้นหอม โอเค เดี๋ยวขอไปกินก่อน คิดว่าวันนี้ไม่น่ามีอะไรละ น่าจะปิดคลิปแค่นี้แหละ ตอนเย็นเขาวิดีโอคอลมาด้วย เป็นแบบรัฐบาลญี่ปุ่นผ่านแอป กักตัวของเขา ไอเราก็รับสายมา ไม่มีคนคุยด้วยเว้ย เป็นแบบ ให้ถือโทรศัพท์แล้วแบบสแกนหน้าทิ้งไว้ สามสิบวิ แล้วก็วาง เอาละ ถือว่าเราทำตามกฎได้ดีที่สุดแล้ว โอเค ปิดคลิปละ บายบาย